สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Life of Bow นะคะ วันนี้แม่โบมีลาบปากอีกแล้วอ่ะ
วันนี้คุณพ่อทำลาบหมูให้คุณแม่ทานนะครับ ดาก้าเนี่ยทานสปาเกตตี้ไปเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อก็ทำ ตอนที่มาถึงบ้านนะ แล้วเมื่อกี้คุณพ่อหลับไปประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้พร้อมที่จะทำลาบหมูให้คุณพ่อกับคุณแม่ทานแล้วนะครับ เห็นน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าขอให้พ่อหลุยทำกับข้าวให้ดูหน่อยนะครับ จริงๆพ่อหลุยเกือบทำกับข้าวเกือบทุกวันนะแต่ไม่ได้ถ่ายครับผมนะครับ เพราะว่าทำงานมาแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ออกวิดีโอทุกวันนะครับแต่ว่าวันนี้เห็นน้องๆหลายคนบอกให้คุณพ่อทำกับข้าวเดี๋ยวจะทำให้ดูครับเพราะว่าไปหลับไป 15 นาทีแล้วตอนนี้มีแรงแล้วครับ
มีแรงแล้ว แต่อาทิตย์หน้าคุณพ่อจะยุ่งนะคะ อาจจะไม่เห็นคุณพ่อทำกับข้าวเท่าไหร่เนาะ
เยอะ
โอเคคุณพ่อทำลาบหมู
วันนี้มีลาบหมู วันนี้ลาบหมูครับผม ลาบหมูแบบอร่อยๆมะนาว นะครับ หอมแดงครับแล้วก็มีมะนาวลูกละ15 บาทครับผมแพงทำไมรู้ไหมฮะนี่มันเป็นมะนาวหน้าหนาวครับผมซึ่งแปลว่าอะไรรู้ไหมแม่ แปลว่ามันมาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ฮังการีอาจจะมาจากเอเชียอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
แต่มีเพื่อนคนฮังการีเขาบอกว่า เวลาปลูกผักที่ฮังการีเนี่ยจะต้องเปิด heat ให้ด้วย ไม่รู้จริงเปล่านะคะ
ไม่จริงไม่จริงใครไปเปิดฮีทให้ผัก
หรอ <laughs> เขาบอกว่าไม่งั้นผักมันตายหมดอะผักมันก็เลยแพง
อ๋อถ้าเกิดหน้าหนาวจริง ถ้าเกิดหน้าหนาวอ่ะจริงครับผมอันนี้หอมแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ในลาบตอนนี้น้ำสต๊อกให้น้องๆดูน้ำสต๊อกของหลุยหน่อยครับ
เขา นี่คุณพ่อเขามีน้ำสต๊อกของเขานะคะ เพราะดาก้าไม่ค่อยทานผัก อุ้ยเขาก็เลยต้มกระดูกไก่กับพวกผักลงไปนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำสต๊อก
เย็บ
นี่แล้วคุณพ่อก็หุงข้าวเหนียวรอแล้วนะคะ แม่โบแช่ไว้
Sticky rice คุณพ่อก็ชอบครับ
sticky rice
Sticky rice Sticky rice เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของคุณพ่อเองนะฮะมีหมูสับนะครับซึ่งคุณพ่อจะใส่เข้าไปในน้ำสต๊อกแล้วก็มีต้นหอมนะครับอันนี้ต้นหอมแล้วก็มีสะระแหน่มะนาวข้าวคั่วนะฮะซื้อมาจากร้านจีนครับผม แต่มาจากเมืองไทยข้าวคั่วไทยน้ำปลาน้ำตาลพริกแค่นี้ครับผม โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะใส่หมูสับเข้าไปแล้วในสต๊อกของเราครับ
ลาบหมู
ว่าหมิว ชอบอะไรรู้ไหมโบ
ชอบอะไรคะ
ที่เมืองไทยตอนที่เขาทำอ่ะข้างถนนอ่ะ แล้วแบบทำดูเผ็ดแล้วก็ดูดีแล้วหอมมากอ่ะแล้วสาดแบบชูรสเยอะมากเลยอ่ะอันนั้นอ่ะคือลาบที่อยากกินลาบที่มันสาบสุดชูรสเยอะๆไม่ใช่ว่าเราชอบชูรสนะแต่ตอนที่เขาทำข้างถนนน่ะแถวบ้านน่ะนะ ดีมากเลย สมัยก่อนเนี่ยพ่อเป็นเด็กๆเนี่ยกินของเผ็ดไม่ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะกินมากๆเลยนะตอนที่เห็นอาหารเขาทำกันข้างถนนน่ะคือลาบสมัยก่อนเนี่ยบ้านพ่ออยู่ตรง ซอยอาทิตย์ครับผมถนนวุฒากาศนะฮะตอนนี้เขาเรียกว่าวุฒากาศ 43 แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยอยู่ฝั่งธนเนี่ยจะรู้ว่าซอยอาทิตย์เนี่ยนะครับตรงวุฒากาศ 43 เนี่ยเป็นซอยที่เป็นตลาดนะฮะอาหารเนี่ยแถวซอยอาทิตย์เนี่ยอร่อยมากนะครับแล้วจะมีร้านลาบร้านหนึ่งอ่ะที่ซอยอาทิตย์เนี่ยเขาทำอร่อยมากจำชื่อพี่เขาไม่ได้ละเราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยนะครับเพราะว่าเผ็ดนะครับกินทีไรเนี่ยต้องกินน้ำประมาณลิตรหนึ่งอ่ะโพลาริสอ่ะสมัยนี้ที่เมืองไทยยังมีโพลาริสอยู่ปะเนี่ย ช่วยบอกมาด้วยนะฮะว่ามีอยู่เปล่านะครับ
ไหนดูสิหมู
แล้วก็เราก็จะไปแอบดูเขาทำลาบ โอเคนะฮะแล้วก่อนที่คุณพ่อไปเรียนต่างประเทศตอนก่อนไปเรียนป.ตรีอ่ะคุณพ่อไปซื้ออาหารในซอยทุกวันเลยทำไมรู้ป่ะไปดูวิธีทำอาหารของพวกแม่ค้าว่าเขาทำอาหารยังไงเพราะว่าตอนนั้นแม่เราพ่อเราก็อยู่ต่างประเทศ
อืม อืม อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำอาหารทานที่บ้านก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยลาบทำยังไงราดหน้าทำยังไง
อืม
ว่าเจ๊เฮียงเนี่ยเจ๊เฮียงเขาทำข้าวผัดยังไงเนี่ยเราไปดูเขาที่ร้านแล้วก็ไปแอบจดวิธีที่เขาทำเชื่อไหมจนกระทั่งวันนี้เราทำอาหารเป็นจากแม่ค้าในซอยอาทิตย์ตรงถนนพุทธกาศครับผม
อืม เพราะสมัยก่อนไม่มี Google ไม่มี YouTube ดูเนาะ
ไม่มีเลยต้องไปยืนข้างๆร้านอ่ะข้างๆซุ้มอ่ะแล้วก็ไปแอบจดไปแอบถามเขาอ่ะนะบางทีเขาก็ถามว่าจดไปทำอะไรก็คือบอกเราก็บอกเขาไปตามตรงว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่างประเทศอยากจะเรียนวิธีทำอาหารแต่เขาก็ช่วยบอกเราอ่ะ
หมูเริ่มสุกแล้วคุณพ่อปรุงรสแล้วนะคะ
นะครับอาหารไทยเนี่ยหอมและอร่อยเพราะอะไรรู้ไหม
น้ำปลา
น้ำปลาถูกต้องครับอันนี้ใส่ไปประมาณ6ช้อนนะครับเพราะว่าหมูเราเยอะเมื่อกี้คุณพ่อใส่หมูเข้าไปเพิ่มครับผมนะฮะเพราะว่า ไม่อยากจะเก็บในช่องฟรีซตอนหมูเก็บในช่องฟรีซแล้วเนี่ยมันจะรสชาติมันจะไม่เหมือนเดิม นะครับตอนที่มันละลายแล้วก็คุณพ่อก็จะใส่ น้ำตาล2ช้อนนะฮะ แล้วก็คลุกเหมือนเมืองไทยนะฮะ
ตอนคุณพ่อไปแอบดูเขาใส่น้ำตาลด้วยไหมคะในลาบอ่ะ
ใส่ชูรส3ช้อน
อ๋อ
<laughs> แต่ที่นี่เราไม่มีชูรสไงที่บ้านอ่ะมีแต่ว่าไม่ได้ใส่เรามีไหม
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้แห้งแล้วครับแห้งแล้วต้องแห้งจนดำเลยนะครับ เราต้องคลุกจนมันแห้งดำเหมือนเมืองไทยเลยครับผมอัดน้ำปลาเพิ่ม เมื่อกี้ชิมแล้วนิดหน่อยนะครับน้ำปลาต้องเพิ่มครับ อาหารไทยน้ำปลาครับผม นะพี่ๆน้องๆที่ทำอาหารเก่งเนี่ย ก็บอกเลยว่าน้ำปลาสำคัญที่สุด โอเคเดี๋ยวขอคั่วให้มันสุกแบบเมืองไทยเลยนะฮะ นี่ลืมไปคุณพ่อมีพริกแบบแห้งด้วย
อือหือ
นี่
เผ็ดน่าดูเลยนะคะเนี่ย
ก็ทำให้แม่บราวน์ก็อย่างนี้แหละ
<laughs> แล้วคุณพ่อไม่ทานด้วยกันเหรอคะ
ทานด้วยกันครับ
งั้นแยกพริกออกมาให้แม่โบก็แล้วกัน
ได้ครับ
ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วครับหมูสุกแล้วครับผม โอเคแล้วนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มะนาวก่อน พอล้างมือแล้วนะ ให้คุ้ม15 บาท
หอมอ่ะ
ให้คุ้ม15 บาท
ให้คุ้ม15 บาทแต่ลูกหนึ่งก็น้ำเยอะแต่อันนี้ไม่ถึง15นะคะน่าจะถูกกว่าหน่อย
น่าจะ14
<laughs>
เนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยเตาปิดแล้วนะครับแต่อุ่นได้ถ้าเกิดอุ่นเยอะเนี่ยมะนาวจะขมครับผม แล้วก็ พวกหอม ต้นหอมหอมแดง นะ เดี๋ยวจะใส่สะระแหน่ด้วย
อือหือ
คลุกคลุกคลุกครับผม
น้ำลายไหลแล้วค่ะคุณพ่อ
สิ่งสำคัญคืออะไรแม่บราว พริกป่น
พริกป่น พริกป่น
อุ๊บโทษครับ แม่บราวทานเผ็ด
ข้าวคั่ว
คลุกก่อนครับ
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วค่ะ ข้าวเหนียวรอแล้วค่ะ
นี่ครับคือลาบ แบบ
รับปาก
ลาบปาก แบบสไตล์ไทยๆของพวกเรานะครับ
เป็นไงคะแต่ดมไกลๆยังหอมเลยอ่ะ อือหือแล้วคุณพ่อทานได้เหรอคะเนี่ย
ได้ก็หลักๆนี่อยากจะให้แม่โบนั่นแหละพ่อไม่ได้คิดอะไรมากหรอก
อ๋อ
ขึ้นเตาให้อุ่นนิดนึง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลละ ใครอยากดูคุณพ่อทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ Daddy Chef
ขอมะนาวอีกเสี้ยวหนึ่งครับผม
เอาเลยแม่โบชอบรสจัดๆค่ะเพราะว่าทานกับข้าวเหนียวแล้วมันจะแบบอร่อย นี่เป็นผักนะคะ
พ่อหั่นไว้เมื่อกี้
มีแตงกวากับ ผักกะหล่ำ
ก็ขอทิ้งให้มะนาวเสี้ยวหนึ่งนะใครมะนาวไม่พอบีบได้ครับผม
อืม
คลุกให้ดี ขอช้อนเล็กชิมหน่อยครับคุณพ่อจะเอาช้อนเล็กชิมนะฮะ ว้าวโอ้โหแบบอร่อย
เหรอคะ
อ๋อ
อือหือ
ว้าว
สีสันดูดี
สิ่งสุดท้ายนะครับข้าวคั่วเล็กน้อยฮะ โอ้ย ไม่ต้องเยอะ
หอมข้าวคั่ว
คลุก สะระแหน่ นะครับ ใส่ให้หมดเลยดีไหม
ค่ะ
ให้คุ้ม ราคาแพงสะระแหน่ไม่คลุกมากนะครับ
อืม ค่ะ
And then I will serve ลาบ
โอ้ยหิว
on แสบครับผม <laughs> โอ้โห
สีสันดูเป็นไงคะ โอเคเลย ที่เมืองไทยพริกจะแดงกว่านี้นะ แต่พริกที่นี่เผ็ดอ่ะ
เผ็ดจีครับผม คุณแม่คงจะสนุกเลยเนี่ย
ค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแย่ละ
แล้วก็
มีโรยอีก
อันนี้พริกแห้งเฉยๆครับผม
อ๋อ
กากพริกแห้ง
โรยให้ดูสวยงามใช่ไหมคะ
เย่ มีอีกนะครับ นี่ก็คือลาบ ของคุณพ่อมาดูในไฟครับ
อือหื อ
มาดูในไฟลาบของคุณพ่อ ตักให้อีกดีกว่า คุณแม่โบน่าจะกินเยอะนะวันนี้ เพราะคุณแม่ทำงานหนัก
ค่ะ น้ำลายไหลเลยค่ะ
ลาบพอได้ไหม
ดูดีอ่ะใครชอบลาบคุณพ่อ
นะพวกพี่ๆที่ทำกับข้าวเป็นนะผมรู้อยู่นะว่ามี ที่คนดูผมอยู่อะพอใช้ได้ไหมครับ ถ้าเกิดทำอะไรที่ไม่ถูกหรือว่าถ้าเกิดผิดช่วยแนะนำให้ผมได้ไหมครับ ว่าจะทำให้ลาบไทยของเราเนี่ยมันอร่อยกว่านี้ได้ไงโอเคเดี๋ยวตักข้าวเหนียวให้มัมมี่ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ อ้าวดาก้ามาพอดีเลย <laughs> กำลังจะมาจะเอ๋เหรอลูก
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดาก้าจะทานลาบอีกไหมลูก เมื่อกี้ดาก้าทานสปาเกตตี้ไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แล้วก็ไม่ชอบลาบเนาะ
ได้ ได้ข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ มีใครจะทานกับแม่บ้างอะลูก
แบก้าค่ะ
หรอเอาสิ เอาสิ
เผ็ดมากเผ็ดมาก
แต่มันจะเผ็ดอะสิลูก
แล้วก็ต้องเอาจานก่อนค่ะ
อ๋อ ได้ลูก ถ้าดาก้าอยากทานเผ็ดก็ได้ แต่ถ้าดาก้าไม่อยากทานเผ็ดดาก้ามีหมูอย่างอื่นนะลูกนะ
เผ็ดไหม
เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
โปรลองกินผักสิ
แซ่บเหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
แล้วก็จะลองจริงป่ะหรือกินข้าวเหนียวอย่างเดียว
ลองสิครับ
You gonna try this?
แล้วก็มีหมูหวานลูก
ก็หมูหวานครับ
ใช่ไหมหมูหวานเห็นไหมหยิบให้ลูก
โอเคขอให้คุณแม่โบทานข้าวก่อนครับ
ค่ะ
บาย
โอเคนะคะ เดี๋ยวดาก้าจะต้องไปซ้อมเครื่องดนตรีนิดนึง ตอนนี้เรียนอันนี้เรียกว่าอะไรนะลูก
The recorder.
โอเค ที่เมืองไทยมันคือขลุ่ยหรือเปล่านะ โอเค ขอดาก้าไปซ้อมก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปู
บูม แอบดูคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ ฟังเพลงไปด้วยถูบ้านไปด้วย <laughs> ไม่รู้ตัวนะคะ ไม่รู้ตัว <laughs> บ๊ายบาย
What?
บ๊ายบาย
ต้องถูพื้นครับ นี่ 4 ทุ่มแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย